สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน พ้อกับบ่าวสาอีกเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูตำกุ้งสดครับพี่น้อง มามา แซ่บๆ นำบ่าวสาพี่น้อง ได้กุ้งสดตัวใหญ่ๆ พี่น้อง ขออนุญาตใส่มือนะครับเด้อ นี่ นี่พี่น้อง คำใหญ่ๆ พี่น้อง แซ่บๆ นำบ่าวสาพี่น้อง เกลือเหลืองพี่น้อง เดี๋ยวแซ่บบ่ บ่าวสาหั่นใส่นำ สองตัวไปเลยพี่น้อง นี่ เอา ทำยังไงพี่น้อง ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับบ่าวสา เป็นกำลังใจให้กันครับ ขอบคุณหลายครับพี่น้องครับ มาแซ่บๆ นำบ่าวสาพี่น้อง นี่ ขอบคุณหลายครับ ขอบคุณครับ